คนเราไม่สามารถหลีกหนีดวงตัวเองได้มาดามจะบอกเลยว่าบ้านของคุณหลังนี้คุณเกิดอะไรมาก่อนการจัดฮวงจุ้ยคือการเปลี่ยนอนาคต
ฮวงจุ้ยสามารถเปลี่ยนเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอนาคตได้เหรอคะ
ถูกต้อง ถูกต้อง
เหรอ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ อาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากจะไปดูว่าปีเนี้ยปีมังกรเนี่ยชีวิตฉันจะเป็นยังไง
ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะไปดูหมอ นะคะมีหลายๆท่านตอนนี้ที่มีชื่อเสียงแล้วก็แม่นมาก
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้แต่เพียงรู้อนาคต
ค่ะ
เดี๋ยวหมอเราจะทักว่าเดี๋ยวเดือนมีนาอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรืออาจจะเป็นเดือนพฤษภาให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะ
เออ อ่า
เราได้แต่รู้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดือนพฤษภานะฉันจะทำอะไรฉันจะต้องระมัดระวังแต่คนเราไม่สามารถหลีกหนีดวงตัวเองได้
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์จัดฮวงจุ้ยนะคะการจัดฮวงจุ้ยคือการเปลี่ยนอนาคต
อ๋อ
เพราะทุกครั้งที่มาดามไปดูบ้านมาดามจะบอกเลยว่าบ้านของคุณหลังนี้คุณเกิดอะไรมาก่อน แล้วถ้าคุณไม่แก้อนาคตคุณจะเกิดอะไรตามมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณแก้สิ่งที่คุณจะต้องเกิดมันจะไม่เกิดหรือมันจะเบาบางลงเวลาคุณล้มคุณล้มลงบนฟูกคุณไม่ได้ล้มกระแทกพื้นอย่างหนักถึงบอกว่าการจัดฮวงจุ้ยไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีแบบพุ่งทุกๆคนมาดามจัดบ้านให้10คนไม่ได้หมายความว่าบ้าน10หลังทุกคนจะมีเงินเป็นพันล้านทั้ง10หลังทุกคนจะต้องอิงกับดวงของตัวเองถ้าดวงคุณมีสิทธิ์ที่จะเป็นมหาเศรษฐีบ้านหลังนี้คุณเป็นพันล้านบ้านหลังนี้อาจจะ100บ้านหลังนี้อาจจะ10แต่ที่สำคัญคุณไม่
ค่ะ
lose
เออไม่มีการสูญเสีย
คุณไม่เฟล คุณไม่ล้มเหลว
ไม่ลงไปถึงจุดต่ำสุดนะคะ
ถูกต้อง
อะไรบ้างคะที่คนทั่วไปชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับหลักฮวงจุ้ยอย่างสำหรับเดียนเองนะคะเดียนอาจจะมีความรู้สึกว่าเวลาเปิดประตูไม่ควรจะเอาลูกเปิดเข้าทางนี้หรือเวลาก้าวบันไดประตูไม่ควรจะอยู่ตรงกับทางสามแพร่งหรืออะไรเดียนไม่รู้อะค่ะมันเยอะไปหมดไอ้ศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย
คือจริงๆการจัดฮวงจุ้ยนะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มันเป็นหลักธรรมชาติง่ายๆเลยอย่างเช่นความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่น เวลานอนห้ามหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องเคยได้ยินแน่นอน
เขาก็ศพไงคะหันไปทางทิศตะวันตก
จริงๆเราผิด
เอ้าเหรอ
ในบ้านจะไม่มีทิศ ในบ้านจะไม่มีทิศ
เอาก็ถือเข็มทิศไปก็รู้นี่คะเหนือใต้ออกตก
จับเข็มทิศเพื่อจะรู้ว่าบ้านของอาจารย์ยิ่งศักดิ์หันไปทางทิศอะไรแค่นั้นแต่ภายในบ้านเราเดินเข้าจากประตูนะในบ้านแล้วในบ้านจะไม่มีทิศอีกต่อไปเพราะฉะนั้น
ค่ะ โอ้เดียนเพิ่งรู้นะคะอ๋อพอเข้าบ้านแล้วบ้านไม่มีทิศ
ไม่มีทิศเหมือนอาจารย์มาดามให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เดินเข้าไปในถ้ำ เดินเข้าไปเลยอาจารย์ยิ่งศักดิ์รู้ไหมว่าอันไหนคือทิศอะไร
เออ มันจะไปเห็นได้ยังไงมันก็อยู่ในถ้ำแล้ว
ถูกต้อง มันอยู่ในใต้หลังคาแล้ว